สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเลยนะครับในช่อง RambleBenz นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมกำลังจะมารีวิวนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวที่ซิดนีย์นะครับโดยการที่ว่าเรามาถึงที่สนามบินซิดนีย์แล้วเนี่ยเราจะต้องเดินทางเข้าเมืองยังไงนะครับก็อาจจะไม่ได้ใช่เฉพาะรีวิวการเดินทางเข้าเมืองนะครับแต่จะเป็นการมารีวิวว่าที่สนามบินแห่งนี้เนี่ย มันมีอะไรบ้างเนาะแล้วก็จะต้องเดินออกทางซ้ายทางขวาทางหน้าทางหลังชั้นไหนกันแน่ที่เราจะต้องเดินทางไปให้ถึงจุดหมายปลายทางของเรา ซึ่งก็คือในเมืองเองนะฮะก็จริงๆสนามบินซิดนีย์นะครับชื่อทางการของเขาก็คือ kingsford smith Airport นั่นเองนะฮะก็ในส่วนที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับเป็น International Airport นะครับแต่ส่วนที่เป็น Domestic สนามบินในประเทศเนี่ยก็จะเป็นอีกอาคารหนึ่งนะครับซึ่งอาคารตรงนั้นเนี่ยจะเป็นอาคาร Terminal 2 และ 3 ส่วนสนามบิน Terminal ตรงนี้เป็น International นี่คือ Terminal 1นั่นเองนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะแอบเหมือนที่สุวรรณภูมินิดนึงนะครับเพราะว่าสนามบินตรงนี้มันจะอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 8 กิโลเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวว่าวิธีการเดินทางเข้าเมืองที่สะดวกที่สุดนะฮะจะเป็นวิธีไหนนะฮะเดี๋ยวตามผมมาครับไป นี่ครับด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ทุกคนจะต้องเดินออกมาจากในส่วนสนามบินนะครับซึ่งทุกคนต้องออกมาจากตม.เนาะออกมาจากตรงนี้นะครับด้านหลังที่เห็น ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มรีวิวตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่าออกมาจากตรงนี้เนี่ยเราต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปทางไหนถึงจะไปที่รถไฟนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวจากรถไฟแล้วกันเนาะเพราะว่าการเดินทางด้วยรถไฟเข้าเมืองเนี่ยเป็นการเดินทางที่สะดวกที่สุดแล้วนะฮะไปครับ โอเคครับเวลาทุกคนออกมาจากตรงนี้แล้วนะครับทุกคนจะต้องเลี้ยวขวานะครับเพราะว่าถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ย จะไม่มีที่ไปแล้วนะครับ หรือถ้าจริงๆจะเดินไปจริงๆก็จะเป็น transfer flight ไป flight ภายในประเทศเนาะแต่ว่าต่างชาติอย่างเราเวลามาเที่ยวเนี้ยก็จะ เลี้ยวขวานะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นนะครับก็จะมีพวกซิมการ์ดต่างๆนะฮะ นี่2ยักษ์ใหญ่ของออสเตรเลียเลยก็คือ Vodafone และ Optus นะครับ ถามว่าให้ผมแนะนำ เป็นอะไรหรือราคาเท่าไหร่เนี่ย ผมว่าราคาสำหรับคนท่องเที่ยว สักประมาณ1อาทิตย์เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 20-30 ดอลลาร์เท่านี้พอนะครับถ้าอันไหนที่แพงกว่านี้ก็อาจจะดูเกินไปนิดนึงหรือว่าถ้าใครคิดว่า จะใช้เน็ตมากกว่านั้นก็แล้วแต่นะครับตามสะดวกเนาะอย่างผมคิดว่าหลายๆคนเวลามีเพื่อนมาเที่ยวเนี่ยก็จะใช้อยู่ราคาประมาณนี้ฮะ20-30 ดอลลาร์ นะครับเป็นราคาที่ เราได้อินเทอร์เน็ตใช้ พอสำหรับ1สัปดาห์นะฮะไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้นะฮะ จริงๆก็จะมีซิมการ์ดหลาย เจ้าเนาะ ดูเอาแล้วกันนะฮะอันไหนที่เราคิดว่าโอเค ตรงนี้ครับเป็น meeting point นะครับเป็นจุดนัดพบเนาะเวลา นัดพบใครไม่เจอก็มานัดรอตรงนี้ ตรงนี้นะครับเป็นจุดเช่ารถนะครับบริการรถเนาะก็มาติดต่อตรงนี้จริงๆส่วนมากเนี่ยคนเขาก็จะจองผ่านอินเทอร์เน็ตมาถึงเขามาบอกว่าเนี่ยเรามาเช็คอินแล้วมารับรถอะไรเงี้ย เขาก็จะทำเรื่องทำราวเนาะ ซึ่งรถจริงๆอะจอด นู่นครับด้านหลังนู่น อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นที่ออกเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ก็เป็นที่ออกที่หนึ่งเนาะ ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่ง แต่ไม่ต่างกันครับเวลาเราออกมาจากตรงนี้ปุ๊บแล้วเนี่ยเราก็เลี้ยวขวาอย่างเดียวนะครับ พอเลี้ยวซ้ายไม่มีอะไรแล้ว คนก็จะมายืนรอรับญาติพี่น้องของเขาแถวนี้ แล้วก็ pattern เดิมๆครับออกมาเจอขายซิมการ์ดของ Vodafone และ Optus นะฮะ จริงๆหลายๆคนมักจะซื้อมาจากไทยนะครับแต่เอาจริงๆผมอยากแนะนำว่าให้ซื้อที่นี่แหละเพราะว่าเอาจริงเราซื้อมาจากไทยเนี่ยพอเรามาเปิดใช้บริการจริงๆอาจจะเกิดปัญหานู่นนี่นั่นเงี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะไปแจ้งอะไรใครได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเรามาที่นี่แล้วเกิดปัญหาที่นี่ให้เขามาทำซิมการ์ด ที่หน้าเขาเลยอะไรเงี้ยพอเจอปัญหามันก็จะ แก้ปัญหาตรงนี้ได้เลยอะไรเงี้ยมันสะดวกกว่าแล้วก็คุณภาพสัญญาณจะดีกว่าที่เรามาจากไทยอะฮะ ตรงนี้เป็นแมคโดนัลล์นะครับซึ่งจริงๆระหว่างทางที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ก็จะมีร้านกาแฟคาเฟ่เยอะแยะเลยนะฮะ ซึ่งปลายทางที่ผมกำลังเดินไปตรงนี้นะครับจะเป็น รถไฟเข้าในตัวเมือง เดินไปเรื่อยๆนะครับก็จะ เนี่ยครับคุณจะเห็นคำว่า train อยู่ด้านหน้านะฮะ มีแลกเงินนี้ด้วย เราเจอคำว่า train แล้วนะฮะ T8 นะครับที่เราจะต้องเดินทางเข้าไปในตัวเมือง มีลิฟต์ด้วยนะฮะ Welcome to Airport Link นะครับ โอเคครับพอมาถึงตรงนี้เนี่ยผมจะยังไม่ลงไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวสนามบินตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าสนามบินตรงนี้มีอะไรบ้างเผื่อบางคนแบบเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยหิวข้าว ต้องทำยังไงมีที่ไหนบ้างไปกินอะไรเงี้ยเพราะว่าชั้นนี้เป็นชั้นล่างเนาะชั้น ground เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชั้นบนนะครับเพราะว่าชั้นบนเนี่ยจะเป็นขาออกระหว่างประเทศซึ่งชั้นเนี้ยที่ผมพาไปอยู่ตรงเนี้ยเป็นชั้นขาเข้านะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชั้นบนนะครับไปตอนนี้ผมกำลังเดินกลับมาที่จุดขายซิมเนาะ แล้วก็หันมาทางนี้ครับอันนี้เป็นทางขึ้นชั้น2เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปชั้น2นะครับในกรณีที่ว่าเผื่อใคร จะเดินทางกลับประเทศไทยก็ต้องขึ้นไปชั้นบนนะครับจริงๆชั้นบนก็จะมีพวกร้านอาหารพวกร้านช็อปขายของอีกเยอะเลยครับแล้วเดี๋ยวจะถือโอกาสนี้พาขึ้นไปชมข้างบน นี่ครับพอขึ้นมาชั้นบนนะครับก็จะไม่ต่างจากสนามบินทั่วไปนะครับก็จะเป็นพวก A B C D E F G ไปเรื่อยๆนะครับก็แล้วแต่ว่าคุณจะนั่งสายการบินอะไรนะฮะ ก็เวลาเราเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยด้านหลังเคาน์เตอร์นะครับของทุกๆอันเลยก็จะเป็นประตูเข้า gate ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูประตูเข้า gate กันว่าหน้าตาเป็นไงนะฮะ
Hypnotized. What's up is down, what's left is right.
นี่นะครับเราจะเห็นคำว่า departures อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ SYD นะครับ ในป้าย departure ซึ่งเราก็จะเข้าไปทางนี้นะครับประตูก็คือนี่คนก็จะเข้าไปนะ นี่ก็คือทางกลับของเรานะฮะ ถัดจากทางเข้าเกตนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพวกเหล่าฟู้ดคอร์ทต่างๆนะครับร้านกาแฟคาเฟ่และก็ของฝากต่างๆนะครับ
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
ด้านหน้านี้ครับเป็น Hungry Jack นะครับ ที่นี่ไม่มี Burger King ครับแต่เป็น Hungry Jack
On top of the world.
ข้างหน้าครับเป็นร้านอาหารไทย
On
ด้านบนนะครับก็จะขึ้นไปเป็นพวกอาคารสำนักงานต่างๆนะครับพวก สายการบินเนาะอย่างบางทีแบบของหายเราก็ขึ้นไปข้างบนไปแจ้ง ทำเรื่องของหายอะไรเงี้ย นี่นะครับสนามบิน อาจจะดูว่าไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับอย่างที่บอกเมื่อต้นคลิปนะครับเพราะว่าสนามบินที่นี่เขาแยกเป็น domestic กับ international เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสนามบินมันจะแยกกันมันก็เลยดูเหมือนว่าเล็กๆไปหน่อยนะครับ ก็เนี่ยนะ ร้านค้าก็มีพอประมาณนะไม่ได้ใหญ่โตเหมือนแบบทาง สุวรรณภูมิอย่างบ้านเราอะเพราะว่ามันรวมเนาะ ทั้งในและนอกประเทศอะไรเงี้ย ครับผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะครับเนื่องจากสนามบินที่นี่มันแยกเป็น domestic กับ international เนาะเวลาเรานั่งแท็กซี่หรือ Uber อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาถามว่าสนามบินไหนให้เราตอบว่าเป็น international เนาะเพราะว่าที่นี่มันแยกชัดเจนว่าตรงไหนเป็น international แล้วตรงไหนเป็น domestic นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นิดนึงนะฮะ รถเข็นที่นี่จะใช้ต้องเสียเงินด้วยนะครับก็ค่าใช้บริการอยู่ที่4 ดอลลาร์นะครับ สามารถจ่ายเป็นการ์ดแล้วก็เป็นเหรียญแล้วก็เป็นแบงก์ก็ได้4 ดอลลาร์นี่คือต่อครั้งไหมไม่ได้บอกนะเป็นต่อชั่วโมงหรืออะไร เอาละครับและแล้วก็ถึงเวลาในการรีวิวการเดินทางเข้าสู่ตัวเมืองกันนะครับมา จริงๆการเดินทางเข้าในเมืองนะครับจะมีความหลากหลายมากนะครับก็ จะมีทางรถบัสนะครับรถ shuttle bus หรือ Airport Connect อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายนะครับเอาจริงๆแต่โดยส่วนตัวเนี่ยคิดมาแล้วนะฮะว่าวิธีที่สะดวกที่สุดก็คือจะเป็นรถไฟนั่นเองนะครับหรือไม่ก็แท็กซี่หรือไม่ก็ Uber เข้าในตัวเมืองนะครับก็อย่าง ตัวเลือกที่ เรียกว่าสะดวกที่สุดอย่าง3อย่างอย่างที่บอกนี่ก็ อย่างที่ถูกที่สุดก็ต้องเป็นรถไฟครับส่วนอีก2อันแท็กซี่กับUber เนี่ยก็จะแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ เอาว่าถ้าเกิดว่า ไม่จำเป็นจริงๆก็อย่านั่งแท็กซี่เพราะแพงมากนะครับส่วน Uber นี่ถ้าเกิดว่ามากันหลายคนอย่างว่าแต่สัก3คนขึ้นไปเนี่ยก็เรียก Uber น่าจะถูกกว่านั่งรถไฟนะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกเนาะ ส่วนตัวเลือกตรงนี้สำหรับใครที่สะดวกที่สุดก็เป็นนะฮะ รถไฟ เข้าในตัวเมืองนะฮะ พอเราลงบันไดเลื่อนที่แสนยาวนานนี้แล้วฮะเหมือนตกจากสวรรค์นะ ด้านซ้ายก็จะเป็นนี่ฮะ เราก็จะ มีแค่สายเดียวเนาะ T8 เข้าในตัวเมือง แพลตฟอร์ม 1นะครับ พอถ้า T2 ก็จะเป็นอีกสายหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้เราขึ้นที่แพลตฟอร์ม1นะครับเพื่อที่จะไป ในตัวเมืองกันเดี๋ยวเราจะไปปลายทางเราก็คือ Central ครับหรือ Central Station นั่นเองในการใช้รถไฟก็จะใช้ Opal Card เนาะ ก็จะใช้ เงิน minimum ในการซื้ออยู่ที่40นะครับโดย40เนี้ยก็จะเป็นค่าเดินทางเลยนะครับไม่มีค่าบัตรเพราะฉะนั้นหมายความว่าเราซื้อ40เราก็จะใช้เดินทาง40เลยนะฮะ แต่เดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ต้องใช้ Opal Card ก็ได้นะครับเราใช้บัตรเครดิตของเรา tap นะฮะเนี่ยเขาก็จะบอกอยู่ว่าเนี่ย ไม่จำเป็นต้องซื้อเลยก็ใช้บัตรเครดิตเราเนี่ยแหละโทรศัพท์ device ต่างๆที่ผูกกับบัตรเครดิตก็ tap ได้เลยนะฮะไม่จำเป็นแล้วนะฮะ แพลตฟอร์ม1นะครับ T8 เข้าในเมือง รออีก13นาทีนะครับ คือถ้าเรารอฝั่งนี้มันไม่ต้องกังวลว่า คันไหนหมายถึงว่าขบวนไหนจะเข้าในเมืองครับเพราะว่าตรงนี้ก็คือเข้าในเมืองหมดเข้าในเมืองหมดนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ International Airport Station เนาะเนี่ย You are here <laughs> You are here นะครับเราอยู่นี่ ก็เนี่ยเราจะต้องผ่าน Domestic Airport Station นะครับ Mascot Queen Square แล้วก็ไปลงที่ Central Station ตรงนี้นะครับนี่ เหมือนหัวลำโพงนะครับเหมือนสถานีกลางบางซื่อ ของเราเองนะครับเป็นฮับรถไฟ ก็เนี่ยฮะพอเข้าเมืองเราก็จะไปสถานที่ต่างๆใช้เวลาเดินทางประมาณ15นาทีนะฮะ ก็ถึงในเมืองแล้ว ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เราอยู่ที่สถานีนี้เนาะ International Airport Station นะครับอย่างที่บอกเราต้องลงแพลตฟอร์ม1นะครับถ้าแพลตฟอร์ม1เราจะไปทางนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราลงแพลตฟอร์ม2เนี่ยมันก็จะมาทางนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลงผิดที่นะครับแพลตฟอร์ม1เท่านั้นนะฮะเข้าในเมือง
We're smiling on top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
นี่นะครับผมก็มาถึงที่สถานี Central Station แล้วนะฮะ ค่าเดินทางนะค่าโดยสารจากที่ Airport นะครับ มาถึงนี่ประมาณ 19 <coughs> ตีประมาณ 20 แล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่บอกครับนั่ง Uber นะครับ Uber จากที่ Airport มาถึงที่ตรงนี้ผมเช็คละอยู่ที่ประมาณ 50 ดอลลาร์เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่กันสัก 3 คนอย่างเงี้ย3คนขึ้นไปก็จะถือว่าคุ้มค่านะครับถ้าเรานั่ง Uber เนาะสะดวกด้วยแล้วก็ไปถึงปลายทางหมายถึงว่าไปถึงที่ โรงแรมอะไรเงี้ยมันก็ถึงเลย แต่ว่าพอมาถึงตรงนี้หมายถึงว่าที่ Central Station เราก็ยังต้องเดินไปที่พักอยู่อะไรเงี้ย เออก็จะเนี่ยแหละฮะ นิดนึงแนะนำถ้าเกิดว่ามากัน3คนขึ้นไปก็นั่ง Uber นะฮะถูกกว่านะฮะสบายกว่าด้วยนะฮะก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ